การวิพากษ์วิจารณ์กองทัพ จุดเริ่มต้นที่ควรเรียนรู้ก่อน การที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคประชาชน ได้ทำหน้าที่ตรวจสอบการใช้งบประมาณของกองทัพนับเป็นเรื่องดีที่ช่วยเพิ่มความโปร่งใส แต่นี่คือจุดที่ส่วนใหญ่มักลืม การวิพากษ์วิจารณ์ควรอาศัยข้อมูลที่ถูกต้องและครอบคลุมทุกมิติ ซึ่งในกรณีนี้อาจจะยังขาดความลึกซึ้งในการวิเคราะห์ ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างที่ควรพิจารณา การจัดสรรงบประมาณ ข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แสดงว่ากระทรวงกลาโหม ได้รับงบประมาณเป็นลำดับที่สี่เท่านั้น แต่ทำไมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรถึงไม่ตรวจสอบกระทรวงอื่น ที่ได้รับงบมากกว่า นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจและควรได้รับคำตอบ เปรียบเทียบกับประเทศอื่น ประเทศเช่นออสเตรเลียและแคนาดามีประชากรน้อยกว่าแต่ใช้งบประมาณด้านการป้องกันประเทศสูงกว่าไทยมาก ทำไมไทยถึงจัดสรรงบประมาณให้กองทัพน้อยกว่าประเทศเหล่านี้ นี่เป็นจุดที่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ บทบาทของพลเมือง ในสถานการณ์สงครามประเทศต่างๆ เช่นเวียดนามพลเมืองได้เสียสละอย่างมากเพื่อความอยู่รอดของชาติ ประสบการณ์นี้สามารถสอนไทยอะไรบ้าง นี่เป็นจุดที่ควรศึกษาและพิจารณาอย่างจริงจัง คำถามที่ควรถามตัวเอง การวิพากษ์วิจารณ์ครั้งนี้มีข้อมูลเพียงพอที่จะสรุปได้หรือไม่ มีประเด็นอื่นๆที่ควรพิจารณาร่วมด้วยหรือไม่ บทบาทของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรควรเป็นอย่างไรในการตรวจสอบงบประมาณ ข้อเสนอแนะก่อนที่จะวิพากษ์วิจารณ์ควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด รวมถึงประวัติศาสตร์และบทบาทของกองทัพในการปกป้องประเทศ ดังที่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชิดตะวัน ชนะกุลได้แนะนำว่า ผู้แทนปวงชนควรแสวงหาองค์ความรู้ในมิติต่างๆก่อนที่จะวิพากษ์วิจารณ์ สรุป การวิพากษ์วิจารณ์กองทัพเป็นเรื่องสำคัญแต่ควรทำอย่างมีความรู้และความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ด้วยการศึกษาข้อมูลที่ครอบคลุม และพิจารณาจากมุมมองต่างๆ